ปราง กัญญ์ณรัณ เปิดใจทั้งน้ำตาฝันสลายในวัย 30 25 กรกฎาคม 2022 ฝันสลายในวัย 30 แห่เป็นห่วง หลังต้องเข้ารักษาตัวนาน 6 เดือน เปิดบ้านปราง กัญญ์ณรัณ เปิดใจทั้งน้ำตาหลังพ่อแม่ตัดสินใจแบบไม่คาดคิด ปราง กัญญ์ณรัณ เปิดใจในวันบันเทิง ทอล์ก เผยถึงเรื่องครอบครัวว่า ชีวิตโตมาในครอบครัวที่ไม่รวย ไม่ได้ยากจนลำบาก แต่ก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง หนูเคยพูดว่าหนูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าบ้านหนูไม่มีฐานะจนเริ่มโตเห็นเพื่อนไปเที่ยวเมืองนอกกับครอบครัว มีบ้านเดี่ยวอยู่สุขสบาย มีรถดีๆใช้ แล้วทำไมเราทำไม่ได้ เราแค่อยากรู้ ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่อยากได้ ปรางกล่าวว่าเคยขอคุณพ่อคุณแม่ดูสมุดบัญชีมันน้อยมาก ลากเสียงยาว น้อยจนแบบแม่ไม่เครียดบ้างเลยเหรอ มีลูกต้อง3คนแล้วเหลือเงินอยู่แค่นี้ ทุกบาทที่หามาได้ถูกใช้กับพวกเราหมดเลย ไม่อยากเชื่อเขา ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไง มันไม่ได้มีแค่ security อะไรเลย เขายังกล้าส่งเราเรียนได้กินของดีๆ เราอยากเรียนพิเศษ อยากเรียนไวโอลิน ตั้งแต่วันนั้นคิดว่าฉันต้องซื้อบ้านเดี่ยวให้ทุกคนอยู่ให้ได้ นางเอกสาวเผยความฝันสูงสุดในชีวิตก็คือซื้อบ้าน จะพาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ นั่นก็คือจุดสูงสุดในชีวิต ไม่เคยต้องการอะไรอีกแล้ว ปรางเล่าไปทั้งน้ำตาไหลตลอดเวลา ถามว่าเคยเห็นเขากินอะไรดีๆ ซื้อของแบรนด์เนมไหม ปรางบอกว่าโทษนะทุกวันนี้ พ่อยังใช้มือถือเก่าอยู่เลย ใช้รถธรรมดาธรรมดาอยู่เลย ยังคงเป็นอย่างนั้นเสมอ ปรางบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความภูมิใจของตัวเอง ชอบกระเป๋าชาแนลมากๆ ใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครองตั้งแต่มัธยม หนูเพิ่งซื้อกระเป๋าใบนั้นเมื่อ4ปีที่แล้ว ตอนที่ซื้อบ้านให้พ่อแม่เสร็จ ชาแนลใบแรกซื้อตอน ผ่อนบ้านทุกอย่างเสร็จแล้ว ความสุขของตัวเองไม่เท่ากับการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุข ถามว่ารู้สึกโชคดีไหมที่เกิดเป็นลูกพ่อแม่ ปรางตอบว่ามาก ภูมิใจแค่ไหนที่ซื้อรถซื้อบ้านกลับมา ดูแลเขาได้แล้ว ดีใจมาก ความฝันสูงสุดคืออะไร ได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอกพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว หนูไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิต มันเต็มที่ตั้งแต่ดูแลเขา ได้ซื้อบ้านให้เขาอยู่ พาไปเที่ยว เห็นรอยยิ้มทุกวันนี้ ภาพที่จำติดตาคือภาพพ่อแม่ หนูพาทุกคนไปญี่ปุ่น เห็นพ่อแม่ลงไปอยู่ที่หิมะ เล่นกันอย่างมีความสุขมาก หันมาบอกขอบคุณมากเลยนะลูก แม่ดีใจมาก แม่ได้จับหิมะครั้งแรกตอนอายุจะ60 ทุกครั้งที่หนูไปเที่ยวที่ไหนดีๆ กินอะไรดีๆ หนูจะพาพ่อแม่กลับไปที่นั่นเสมอ ปรางกล่าวว่ามันก็ที่สุดในชีวิตแล้ว ไม่ใช่การประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การที่วันนี้ได้มาเป็นนางเอก มีลูกหนูจะทำให้ดีเท่าพ่อแม่ไหม พ่อแม่หนูทำมาดีมากจริงๆ เผยฝันสลายวันที่มีรายได้พร้อมทำทุกอย่างได้ แต่กลับเป็นวันที่พ่อแม่ตัดสินใจมีชีวิตในแบบที่ ตัวเองมีความสุข ความฝันเรามันแตกสลาย เลยได้ข้อคิดอะไรหลายอย่าง เงินทองไม่ใช่ของสำคัญที่สุดในชีวิต หนูยังคิดถึงโมเมนต์แค่บ้านหลังเล็กที่มีความสุข รถคันเล็กที่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ไม่ง่าย เข้าใจแล้วปัญหาเด็กที่พ่อแม่แยกทางกันเป็นยังไง เราโตมากับครอบครัวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกัน แล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นเด็กๆจะรู้สึกยังไง เราอายุจะ 30 แล้วยังทำใจไม่ได้เลย เมื่อเห็นความสุขของพ่อและแม่หลังแยกกันอยู่ ทำไมเราจะให้ไม่ได้ พอเราก้าวจากความรู้สึกนั้นมาได้ก็กลับมีความสุข